สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็มาพบกันในวันที่ 1 มกราคม 2569 แอดก็มาสวัสดีปีใหม่นะคะ ก็ขออวยพรให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ มีโชคมีลาภถูกรางวัลใหญ่รางวัลโตกันทุกท่านเลยนะคะ ตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยค่ะ ส่วนในคลิปนี้แอดก็รวบรวมชุดผลงานแนวทางเลขเด็ดสำนักดัง มาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้รับชมกันเช่นเคยนะคะ ก็เดี๋ยวไปรับชมกันเนาะว่าข้อมูลในคลิปนี้แอดรวบรวมชุดผลงานของอาจารย์ท่านใด มาแบ่งปันให้เพิ่มเติมกันอีกบ้าง ก่อนอื่นนะคะทางช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ ข้อมูลชุดแรกก็จะเป็นของณภัสแจ่มจรัสศรีนะคะ ก็แนวทางงวดที่แล้วชุดนี้อันนี้ให้มาก็เข้าไปอยู่นะคะ เขาให้ 859 มา สลากออก 895 ส่วนแนวทางงวดนี้แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้ว FC ท่านใดชื่นชอบก็มาแคปเก็บไว้เป็นข้อมูลและแนวทางได้เลยเนาะ ตัวเลขให้มาก็ค่อนข้างเยอะนะคะ อาศัยนำไปเทียบชนกับข้อมูลชุดอื่นก็ได้ อาจจะได้ตัวเลขที่น้อยลงค่ะ แอดก็ขอบคุณของณภัสแจ่มจรัสศรีด้วยนะคะ ชุดผลงานต่อมาจะเป็นข้อมูลเลขตารางของอาจารย์เสน่ห์ค่ะ ข้อมูลชุดนี้เลขในตารางก็จะมีเลข 5 เลข 4 เลข 7 เลข 6 เลข 0 เลข 3 แล้วก็เลข 1 FC ท่านใดติดตามอยู่เนาะแอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้ว ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ชุดผลงานต่อมาจะเป็นของรัชนกมีโชค ข้อมูลชุดนี้เป็นสรุปด้านล่างค่ะ แนวทางงวดนี้เลขเด่นจะให้เลข 4 กับเลข 6 ตัวเจาะจะมี 36 กับ 46 ส่วนชุดต่อมาจะเป็นชุดสรุปด้านบนนะคะ แนวทางงวดนี้เลขเด่นจะให้เลข 8 กับเลข 1 ตัวเจาะก็จะมี 218 812 ข้อมูลชุด 2 ตัวก็จะมี 12 กับ 18 แอดก็ขอบคุณของรัชนกมีโชคด้วยนะคะ ชุดผลงานต่อมาจะเป็นของหนุ่มตาคลีค่ะ แนวทางงวดที่แล้วข้อมูลชุดนี้อันนี้ให้มาก็พลาดไปหลุดไปสลากออก 895 ส่วนแนวทางงวดนี้เลขเด่นของเขาให้เลข 6 ชุดฟันธงก็จะมี 3 4 6 นะคะ ข้างล่างก็จะเป็นตัวกลับค่ะ ส่วนข้อมูลชุดรองก็จะมี 569 658 แล้วก็ 962 ข้อมูล R ระวังชุดเบิ้ลก็จะมี 663 664 668 แล้ว อันนี้ 668 ก็เป็นชุดซ้ำกันเนาะ แอดก็ขอบคุณของหนุ่มตาคลีด้วยนะคะ ชุดผลงานต่อมาก็จะเป็นของรัฐบาลคุณหญิงงามใจค่ะ แนวทางงวดที่แล้วชุดนี้อันนี้ให้มาก็พลาดไปหลุดไป จริงๆชุดผลงานของเขาก็มีเข้าบ้างหลุดบ้าง ส่วนแนวทางงวดนี้เลขเด่นของเขาให้เลข 6 เจาะข้อมูล 3 ตัวก็จะมี 368 365 865 แล้วก็ 385 เจาะข้อมูลชุด 2 ตัวก็จะมี 83 63 68 65 85 แล้วก็ 53 ตัวเลขให้มาก็ไม่เยอะเลย แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ชุดผลงานต่อมาจะเป็น 10 หน่วยด้านบนของหนุ่มขอนแก่น แนวทางงวดที่แล้วชุดนี้ให้มานะคะ เลข 5 ก็เข้าไปเนาะ 10 หน่วยด้านบนสลากออกเป็นเลข 95 ส่วนแนวทางงวดนี้ 10 หน่วยด้านบนของเขาให้เลข 4 เลข 5 เลข 6 แล้วก็เลข 7 ไม่รู้ว่าข้อมูลชุดนี้จะเข้าดีเดินดีต่อไหม แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ชุดผลงานต่อมาจะเป็นของมิสเตอร์บอลค่ะ แนวทางงวดที่แล้วชุดนี้อันนี้ให้มาก็เข้าไปอยู่นะคะสำหรับ 95 ค่ะ ข้อมูลชุดด้านบน ส่วนแนวทางงวดนี้เลขเด่นของเขาให้เลข 7 เลขรองให้เลข 2 เจาะข้อมูลชุด 3 ตัวจะให้ 472 672 172 417 617 แล้วก็ 117 เจาะข้อมูลชุด 2 ตัวก็จะมี 17 27 73 82 18 92 16 แล้วก็ 60 ไม่รู้ว่าข้อมูลชุดนี้จะเข้าดีเดินดีต่อไหม แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ชุดผลงานต่อมาจะเป็น 10 หน่วยด้านบนค่ะ ของพ่อใหญ่คำแสง แนวทางงวดที่แล้วชุดนี้ให้มาเลข 9 ก็เข้าไปนะคะ 10 หน่วยด้านบนสลากออกเป็นเลข 95 ส่วนแนวทางงวดนี้ 10 หน่วยด้านบนของเขาให้เลข 5 เลข 6 เลข 7 แล้วก็เลข 8 แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ชุดผลงานต่อมาจะเป็นเลขตารางของอาจารย์คม อันนี้ก็จะเป็นแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มา ถ้าใครจับได้ก็เข้าไปอยู่เนาะสำหรับ 895 นะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้เลขในตารางของเขาให้เลข 9 เลข 3 เลข 6 เลข 0 เลข 2 เลข 5 แล้วก็เลข 8 แอดก็ขอบคุณของอาจารย์คมด้วยนะคะ ชุดผลงานต่อมาจะเป็นของเณรแก่วค่ะ เป็น 10 เลขสวยของเขา ข้อมูลชุดนี้ก็จะให้ 40 30 35 38 39 37 50 85 48 แล้วก็ 89 ตัวเน้นก็จะมีปากกาแดงขีดเส้นใต้อยู่เนาะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นของแอดนันเป็นข้อมูลชุดเด่นด้านล่างของเขา แนวทางงวดที่แล้วข้อมูลชุดนี้ให้มาเลข 2 ก็เข้าไปนะคะ สลากออก 52 ส่วนแนวทางงวดนี้เด่นด้านล่างของเขาให้เลข 2 เลข 8 แล้วก็เลข 0 ชุดต่อมาค่ะก็เป็นข้อมูลตัวเจาะของเขาเลขเด่นด้านล่างก็จะให้เลข 4 กับเลข 8 ตัวเจาะก็จะมี 40 80 42 82 48 แล้วก็ 84 ชุดผลงานของแอดนานเราก็มาดูชุดเลขดับกันต่อเลย ข้อมูลแนวทางที่เหลือจะเป็นชุดเลขดับถ้า FC ท่านใดไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ชุดนี้จะเป็นดับด้านล่างทุกหลักของเขา แนวทางงวดที่แล้วให้เลข 8 มา สลากออก 52 ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับด้านล่างทุกหลักของเขาให้เลข 6 แอดก็ขอบคุณของแอดนันด้วยนะคะ ต่อมาจะเป็นดับด้านบนนะคะของแอดแสงเดือน แนวทางงวดที่แล้วชุดนี้อันนี้ให้มาก็ถือว่าผ่าน สลากออก 95 ส่วนแนวทางงวดนี้แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้ว FC ท่านใดชื่นชอบก็มาแคปเก็บเป็นแนวทางลดต้นทุนได้เลย ของเขาก็จะเป็นดับทั้งไปแล้วกลับเลยเนาะ แอดก็ขอบคุณของแอดแสงเดือนด้วยนะคะ ชุดผลงานต่อมาจะเป็นดับหลัก10ของแอดจีรนันท์แนวทางงวดที่แล้วชุดนี้ให้เลข4มา สลากออก895หลัก10ออกเป็นเลข9ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับหลัก10นะคะของแอดจีรนันท์ให้เลข3อีกหนึ่งข้อมูลค่ะก็จะเป็นดับหลัก10เช่นเดียวกันแนวทางงวดที่แล้วชุดนี้ให้เลข9มาสลากออก895ก็ไม่ผ่านนะคะเลข9ไปออกหลัก10ส่วนแนวทางงวดนี้ดับหลัก10ของเขาให้เลข2ชุดต่อมาจะเป็นชุดดับหลักร้อยกับดับหลัก10แนวทางงวดที่แล้วค่ะข้อมูลชุดดับหลักร้อยนะคะชุดนี้ให้เลข4มาสลากออก895ค่ะหลักร้อยออกเป็นเลข8ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับหลักร้อยของเขาให้เลข4ตัวเดิมส่วนอีกหนึ่งข้อมูลจะเป็นดับหลัก10ของเขาแนวทางงวดที่แล้วให้เลข9มาสลากออก895หลัก10ออกเป็นเลข9ก็ไม่ผ่านนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ดับหลัก10ค่ะของแอดจิรนันท์ให้เลข1 FC ท่านใดติดตามอยู่นะคะแอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้วขอบคุณของแอดจิรนันท์ด้วยค่ะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะในข้อมูลชุดนี้ที่แอดรวบรวมมาแบ่งปันให้ต้องการชุดไหนเพิ่มเติมก็เมนไว้ใต้คลิปได้เลยเนาะถ้าแอดทำคลิปให้ไม่ทันจะลงให้ทางช่องชุมชนส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ